เครื่องดื่มชูกำลัง ไหนดูดิ ตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นได้โอ้นี่ไง นี่ไงแล้วผมก็เห็นเครื่องปรับอากาศทำไมตอนแรกผมเห็น เครื่องปรับอากาศทำไมมันเป็นไออะไรนะ ไอเครื่องซักผ้า ขนมนี้เพื่อนผมเคยเอามาเลี้ยงผม เอา ทำไมค้างงั้น เดี๋ยวผมขอเพิ่มใส่นิดนึง นูเทลล่าอันนี้
ไม่รับตังค์ไม่มีเน็ตที่ไหน จะโทรให้ป้ามันเอามาส่งแล้วก็กูไม่ต้องวิ่งไปบ้าน
ถึง อันนี้อะไรวะ
เนี่ยโทรศัพท์เขาไม่มีเน็ตเนี่ย
โอ้ มีเป็ดด้วย อันนี้มันสวนสนุก นี่มีอะไร วิหารได้60แล้วอ่ะ หาได้60แล้วต้องหา116ตัว เอ้ยไม่ใช่ตัวดิ อัน ร้านค้าอันนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมเออนี่เข้าแล้ว ไอศครีม นี่ไงนูเทลล่าติดตั้งได้เลย กำลังตามหานูเทลล่าอยู่พอดี บนร้านมีอะไร ไปเอามายัง บนร้านน่ะมันมีอะไร อ๋อนี่ไงบันไดล่องหน จึง MN MN 13อะไรนี่อะไรกล้วยเหรอ อ๋อ ตกใจหมดเมื่อกี้เห็นเป็นกล้วย มันไป สนใจมันมีอะไรน่าสนใจ แต่ตรงนี้มันไปได้หรือเปล่าวะ โอ้ อุ้ย เอ้าไม่เก็บเหรอ อ๋อนี่ไง เอ้ยออกไป ออกไป โอ้ไม่ ติดอยู่ในนั้น ยังไม่ได้สำรวจทุกห้อง อันนี้ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำมีอะไรเปล่าวะไม่น่าจะมีอะไรมั้ง แล้วใครมันติดหน้าต่าง วะ
ป้ามันบอกว่าให้รอดูอาการอีก2
ทีวี
วัน ที่ไปหาหมอยัง
เออ ฮะ
ก็ไปอนามัยมาหมอให้กลับมาดูอาการที่บ้าน
อันนี้เกี่ยวด้วยปะวะ ไม่น่าจะเกี่ยว หายแล้ว3อันนี้ อะไรวะ เกี่ยวด้วยปะเนี่ย เออ มันถูกโค อ๋อโอเคอันนี้เก็บไปแล้ว มันจะรับของโคตรลับอะไรอยู่ไหนวะ หลังคาบ้านไม่มีอะไร นะ แล้วเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเนี่ยมันคืออะไร ผมไม่ใจอ่ะมันเชื่อมต่อได้ อะไร ไปพิมพ์ว่าซอโซ่อย่างเดียว หลง โอ้เฮ้ยอันนี้ EP แรกไม่ใช่เหรอ อยากรู้จริงมีอะไรอีก ฮะ รถมา จอยลี่ เจลลี่ เลนเซอร์ <laughs> ในรถไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง อู้ อุ้ยเหมือนเรายังสำรวจแบบไม่หมดนะ รับฟรี ผมไม่เก็บอยู่แล้ว โอ้ย66แล้วจะ70แล้วทุกคนโอ้ยเอา เฮ้ย อะไรวะ โหบนต้นไม้มีอะไรปะเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรนะนี่เปลี่ยนสีผิวด้วย เสื้อก็ยังเหมือนเดิมนะ อยากเปลี่ยนเสื้อ เหมือนเดิม วันนี้บนนี้ไม่มีอะไรอีกหรือเปล่า อะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง เมื่อกี้ผมรู้สึกเดินมันแปลกๆหลากสีเลย หลากสีเหมือน ป๊อป คืออะไรวะ เอาไม่ออก มันน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่า ใช่เบ็ดไปสวรรค์ ถึง ใครอยู่บนนั้นวะนั่นน่ะ โอ้โหนอนตากแดดเลย โอเค เจนเดอร์โนเต้ นี่อะไร ดียังไม่เก็บ ทับเบลโลทับเบลโล ทับเบลโล ชื่อแปลกๆนะ อ๋อ ผมเคยกินอันนี้อยู่แต่ว่ามันคนละแบบผู้ช่วยชีวิต กินผู้ช่วยชีวิตสกิเทล อะไรอ่ะอ่านว่าอะไรสกิเทลสกิเทลเหรอ ตู้ บริจาค อะไรเป็นชื่อบริจาควะ ฮะ นี่อะไรวะ อันนี้ วันจ่ายเงินเอาอีกแล้ว ดีนะที่ไม่มีคำว่าติดหนี้อ่ะติดหนี้นี่สวยเลย ถ้ามีติดหนี้นี่ฮาเลยนะ จะกระโดดไปตรงนั้นทำไมวะ ไม่เข้าใจอ่ะมันมีอะไร มันมีอะไรตรงไหนตรงนี้ โลกนี้ต้องการ ตอนนี้โลกนี้มันต้องการแค่เราไปนี้ต้องการแค่เรา อู้ อู้กระโดด กระโดด กระโดด รู้สึกเหมือนมันลื่นๆอ่ะ มันลื่นๆนะไม่ใช่โทรศัพท์ลื่นนะไอ้ตรงที่ผมเหยียบอยู่เนี่ยมันลื่นๆอ่ะ โอ้ดอกไม้ ดอกไม้มันจะสวยอะไรไปวะ ไหน โอ้ ไม่ ตกหมดเลย ไม่นะ ปิดเพลง เพลงอะไรวะ ผมฟังไม่รู้เรื่อง ทุกคน ผมไม่ได้ยินอ่ะ เสียงเครื่องผมมันเบา เบาหนีเรานี่ ช็อกคุกครับ เก็บไปยังว่านั้น เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นอะไร อ๋อนี่ไง โอโมส ตตตตตต 70บางทีมันอาจจะเดียอยู่บนหลังคาก็ได้ปะ เห็นไหมนั่นเก็บไปยังอะ ยิงสำรวจสารแดบ้าง สารแดบาง ผมเริ่มจะไม่ทนกับแบบนี้แล้ว เล่นอะไรดีเบอร์ โอ้ผมไม่มีอะไรนะมีแต่ตัวบาร์ เราจะ search หา เล่นอะไรวะ มันไม่มีอะไรให้เล่นน่ะ เล่นอะไรดีวะ โอ้ยผมลืมไปเลยว่าผมเล่นอันนี้ด้วยด้วย สปิกกี้สปาร์กี้ แต่ว่า เนี่ยตัวละครหลุดแล้ว อันนี้มิสเตอร์ซัน มิสเตอร์ซี ผมรู้จักบางตัว อ่านว่าอะไร Don't be with you เฮ้ยทำไมอ่ะ ต้องซื้อก่อนเหรอ โน ไม่อ่ะ ทำไมมันทำแบบนี้ โน ไม่เล่นแล้ว งอนเลย จำลองงู เชส17โอ้ไม่ใช่ โอ้น่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วนะเนี่ย เชส number 17โอ้มันมีอะไรอย่างงี้วะอี อันนี้อะไรอ่ะ กระท่อมระเบิด ท่อมระเบิด เชส อันนี้เชสที่แปลว่าหลังไม่ใช่เหรอ ไม่เอาอ่ะเล่นไม่ได้ โอ้ ชาส โอ้ อือหือหือ อืม ทำไม อืม ไม่ไปช้าจัง เฮ้ยไปเร็วๆเลยสิเพื่อน
แม่งพอบอกพี่ไอ้นี่อ้วกเลยอะ
อือหือในภาพคนขับมาถึงนี่ได้เลย มาถึงนี่เลยได้ไงวะ เออเปิดไฟได้ด้วย ขยับตาไม่ได้เออขยับได้ อันนี้คือตาตรงแล้วใช่ไหมทำไมมันเปิดอยู่ล่างอะ ว่ามันเหมือนมันมีสอง อะไรวะ กินส์ เชส17โอ้โหไอ้โครงกระดูก โหนี่โครงกระดูกเหรอเนี่ย โอ้ยเพื่อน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 เฮ้ยเพื่อนก็ชื่อโทมัสดีกว่าโอ้ยเพื่อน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  เพื่อนเพื่อนเดี๋ยว เพื่อนไม่เอาเนอะ ทำไมใจร้ายอย่างเงี้ยด้านในรถบรรทุกมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรหมด โอ้ยติด เดี๋ยวดูดิผมจำได้ว่าจะมีไอ้โครงกระดูกที่มีล้อถูกไหมมันมีแค่3ล้อไม่ใช่ไอ้6ล้อ